พยัญชนะในภาษาจีนน่ะก็จะเปรียบเสมือนกอไก่ถึงฮอนกฮูกในภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาแบ่งกลุ่มพยัญชนะนะคะ 老师จะแบ่งตามการใช้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หนูอ่านพินอินได้เร็วขึ้นนะคะ ภาษาจีนเนี่ยจะค่อนข้างง่ายเนาะ ถ้าเราเข้าใจหลักการและเหตุผลในการผสมพยัญชนะกับสระในภาษาจีนนะคะ พยัญชนะในภาษาจีนก็มีไม่กี่ตัวนะคะ ก็มีแค่กี่ตัวคะ 23 ตัวเองนะคะ อ่ะ ครูมาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ากลุ่มที่ 1 ครูแบ่งเป็นกลุ่ม 1 ถึงกลุ่ม 4 นะคะ กลุ่มที่ 1 เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอักษรสีดำ กลุ่มที่ 2 อักษรสีเขียว กลุ่มที่ 3 อักษรสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 4 เป็น E กับ U มีแค่ 2 ตัวนะคะ กลุ่มที่ 1 สังเกตนะคะ แถวที่ 1 นะคะ เวลาเราออกเสียงนะคะ ก็มันจะมีตัวพยัญชนะผสมกับตัวสระอัว อัว ซึ่งจะอยู่กึ่งอัวกับโอในภาษาไทยนะคะ อ่ะ เรามาอ่านกันเลยนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว ค่ะ จะอยู่กึ่งอัวหรือโอนะคะ ต่อจากนั้น 2 แถว อีก 2 แถวข้างล่างในกลุ่มที่ 1 นะคะ จะออกเสียงกึ่งเออกับเอือนะคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เตือ เธอ เนื้อ เลือ เกือ เคอ เฮอ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างเออกับเอือนะคะ ต่อไปเรามาดูกลุ่มที่ 2 กันนะคะ กลุ่มที่ 2 จะเป็นตัวอักษรสีเขียวนะคะ ครูแทนด้วยตัวอักษรสีเขียว อ่ะ วิธีการวางลิ้นนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ สังเกตที่ปากครูนะคะ ลิ้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เวลาเราออกเสียงก็คือออกเสียงสระอีขึ้นมานะ แล้วก็อย่าลืมฉีกยิ้มด้วยนะคะ เพราะสระอีต้องยิ้มอีนะคะ อี อีนะคะ ลิ้นอยู่ด้านล่างเลยนะคะ อี แล้วใส่เสียงจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ลงไปนะคะ จี จี ชี ชี ซี ซี ต่อไปนะคะ กลุ่ม 3 นะคะ จะมีอยู่ 2 แถวเหมือนกัน แถวแรกนะคะ วิธีออกเสียงก็คือ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ลิ้นอยู่ตรงฟันเลยนะคะ ออกเสียงจอจานชอช้างซอโซ่เหมือนกันค่ะ จือ จือ ต่อไปนะคะ ซือ ซือ ต่อไปแถวที่ 2 นะคะ แถวที่ 2 จะมีเทคนิคในการออกเสียงนะคะ วิธีการออกเสียงง่ายๆ ก็คือ ลิ้นต้องแตะเพดานนะคะ เป็นเสียงจอจานชอช้างซอโซ่ สระอือเหมือนกันนะคะ จอจานชอช้างซอโซ่ยอยักษ์นะคะ แล้วนอกจากลิ้นแตะเพดานแล้วปากนะคะ ก็ต้องห่อ วิธีการห่อถ้าใครห่อไม่เป็นนะคะ เวลาเราดุใครให้เงียบ ต้องทำปากแบบนี้นะ คราวนี้ใส่จอจานชอช้างซอโซ่ พร้อมยอยักษ์แล้วก็พร้อมกับลิ้นแตะเพดานขึ้นไปนะคะ จื้อ ชื่อ ชื่อ ยื ต่อไปนะคะในกลุ่ม 4 นะคะ เสียง แรกนะคะจะเท่ากับเทียบเคียงออกเสียงยีจริงนะคะ แต่ว่าออกเทียบเคียงกับเสียงยอยักษ์นะคะ ยี ยี ตัวหนึ่งนะคะ วู วู เทียบเคียงกับเสียงวอแหวนนะคะ พยัญชนะวอแหวน สำหรับ คลิปการออกเสียงพยัญชนะนะคะ ก็จะจบลงเพียงแค่นี้นะคะ 老师จะแถมให้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือสระเดี่ยวนะคะ สระเดี่ยว เพราะเราต้องจำไปพร้อมๆกันเลยนะ สระเดี่ยวในภาษาจีนจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ซึ่งเราต้องจำให้แม่นๆนะคะ สระเดี่ยว เพราะสระเดี่ยวมีความสำคัญยังไง 老师เคยสอนวิธีการออกเสียงผสมใน YouTube มาแล้วนะคะ ก็คือมันมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการผสมเสียงนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เสียงแรกอ่านว่า อา อา นะคะ เสียงที่สองนะคะ 老师ชี้ให้ดูไหม ต้องชี้ไหมคะ ตัวที่สองนี่นะคะ กึ่ง อัว กึ่งโอนะคะ อัว อัว ตัวที่สามนะคะ กึ่งเออ กึ่งเอือนะคะ เอือ เอือ ตัวที่สี่นะคะ อี อี ตัวที่ห้านะคะ อู อู และตัวที่หกนะคะ ยู ยู ถ้าใครออกเสียงตัวที่ 6 ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเทียบเคียงกับภาษาไทยยากนะคะ วิธีออกเสียงง่ายๆเลย ออกเสียงยอยักษ์นะคะ ยี ยี ห่อปากให้เป็นอูค่ะ ยู ยู ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเรื่อง การออกเสียงพยัญชนะ กับสระเดี่ยวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อด้วยคลิปวิดีโอที่ 2 นะคะ